สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 6 มีนาคม 2566 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางที่ 3 ของวันนี้ แล้วก็เป็นคลิปแนวทางที่ 12 ของงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 ด้วยสำหรับแนวทางแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะเรียงตามนั้นหรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะเริ่มที่แนวทางของให้ด้วยใจนะแนวทางของฮึนจนกุยนะคะหรือว่าหนุ่มบีพเนจรนะแนวทางของแอดสุทธิวาซึ่งแอดได้มา2ฉบับนะคะซึ่งเป็นแนวทางล่างแนวทางของเลขมหาเฮงแนวทางของชีวิตนี้ยังมีหวังนะคะแนวทางระดับบนล่างอาจารย์ธนกร และปิดท้ายที่แนวทางเจาะเลขดับแอดหนุ่มเชียงใหม่เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะเรามาเริ่มที่แนวทางของ ให้ด้วยใจนะคะสำหรับเจ้านี้ต้องบอกว่าแอดลงให้2ฉบับนะคะงวดที่แล้วเข้าใช่ไหมฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นแนวทางชุดเต็มนะคะก็เข้า25 2ตะบนเข้าตัวกลับนะคะและถ้าเอา6ไปใส่นะก็จะได้เป็น3ตัวโต๊ดใช่ไหมคะสำหรับฉบับที่2นะคะก็เข้าอีกแล้วใช่ไหมคะนี่เข้า25 2ตะบนเข้าตัวกลับนะคะแล้วก็ได้ที่เป็น ถ้าจับเลข6นะคะก็จะได้เป็นชุด3ตัวโต๊ดด้วยเฉพาะที่เป็นเลขชอบส่วนตัวนะ แล้วเรามาดูสำหรับงวดนี้แอดได้มาแล้วนะคะ2ฉบับเหมือนเดิมนะคะเรามาดูฝั่งซ้ายมือแอดนะ แนวทางชุดเต็มบนล่างนะคะก็จะมี 94 95 96 04 05 06 14 15 และ 16 นะคะและให้จับนะให้จับ 6 7 8 ไปใส่เป็น3ตัว งวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะและฉบับที่2ฝั่งขวามือแอดเป็นแนวทาง เลขชอบส่วนตัวนะคะ ลมขึ้น ให้มานะคะก็จะมี 04 05 06 14 15 16 นะและให้จับเลข 7 กับเลข 8 ใส่เป็น3ตัวนะคะงวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของให้ด้วยใจจะเข้าอีกทั้ง2ฉบับหรือเปล่านะแคปหน้าจอไปหรือใครนะคะที่ตามอยู่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของฮึนจนกุยนะคะหรือว่าหนุ่มผีพเนจรนะสำหรับเจ้านี้ได้มา2ฉบับนะคะฝั่งซ้ายมือนะคะเป็นทางบนงวดนี้ให้มาเด่นบน9ให้แนวทาง3ตัว2ตัวมาก็จะมี290 92 และ 90 นะคะเพิ่มเติมให้20นะเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะคะ และฉบับที่2ฝั่งขวามือแอดนะคะก็จะเป็นแนวทางล่าง งวดนี้เด่นล่าง4นะคะและให้แนวทาง ตัวล่างมาก็จะมี 40 48 และ 49 งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของฮึนจนกุยหรือว่าคุณหนุ่มพเนจรจะเข้าหรือเปล่าแอดก็นำมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะ เรามาต่อที่แนวทางของ แอดสุทธิวานะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดได้มาอยู่2ฉบับนะ ฝั่งซ้ายมือแอดเป็นแนวทางชุด2ตัวล่างตรงนะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรเก่า นะเป็นสูตรเก่า นะ ให้มาตามนี้เลยนะคะ 51 52 53 เห็นไหม 54 55 71 72 73 74 75 01 02 03 04 05 11 12 13 14 15 31 32 33 34 และ 35 นะคะ และฉบับที่2ฝั่งขวามือแอดนะคะ เป็นแนวทางเลขเด่นหลัก10หน่วยล่างนะคะ ให้มางวดนี้นะ 4 1 แล้วก็2 เห็นไหมคะ เห็นกันไหมโอ้ลืมขยายให้ดูนะคะ นี่ 412 นะคะสำหรับแนวทางเลขเด่นหลัก10หน่วยล่างของแอดสุทธิวานะคะ แอดลืมขยายให้ดูนะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือแอดอันนี้เป็นชุด2ตัวล่างตรงๆนะคะ แคปหน้าจอไปนะ ลืมขยายให้ดูนะคะ เพราะว่าบางท่าน โทรศัพท์อาจจะเล็ก นะคะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันนะ แอดก็ลืมเลย บอกแอดด้วยนะคะ ถ้าแอดบกพร่องตรงไหนนะคะ บอกด้วยนะคะ บางทีแอดก็พูดผิดพูดถูก บางทีก็ลืมลงข้อมูลของ ท่าน อื่นๆบ้างนะคะนะบอกแอดด้วยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของเลขมหาเฮง เลขมหาเฮง งวดนี้ให้มาเร็วคือ716ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้นะ แต่เขาให้คือ125เห็นไหมคะ นี่อยู่มุมล่างขวาแอดเนี่ย บอกเลยว่าไม่ลงให้นะคะ ไม่ทัน ถ้าลงให้นะคะก็ ใครที่ตัด ก็จะได้ ใช่ไหมคะ งวดนี้ให้มาเร็วนะ716นะคะ อย่าลืมตัดนะ เป็น7176หรือว่า16ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมตัดด้วย ส่วนที่เป็นเลขศาลเจ้า หรือฉบับอื่นๆของท่านนี้นะคะ หรือเลขหลวงพ่อ ได้มาแอบก็จะลงให้แน่นอน งวดที่แล้วต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้น ลงให้แค่เลขศาลเจ้าแล้วก็เลขหลวงพ่อ แต่ฉบับที่เป็นเลขมหาเฮง ไม่ได้ลงให้บอกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตามหา ซึ่ง มันเข้า ซึ่งมันเข้าด้วยนะคะ แล้วก็ นิดนึงนะคะนะ งวดนี้ลงให้เร็วนะคะ เลขมหาเฮงนะ จัดไปถ้าใครชอบหางนี้นะ อารมณ์ไปแล้ว <laughs> ต่อไปค่ะต่อไปเป็นแนวทางของชีวิตนี้ยังมีหวัง ชีวิตนี้ยังมีความหวังนะคะ เจ้านี้ต้องบอกว่าได้มาเป็นบางงวด ให้มาในงวดนี้คือสูตรพิเศษบนล่างทดลอง เป็นสูตรทดลองด้วยให้มาคือ70 71 72และ73งวดนี้หรือไม่ว่างวดไหนแอดก็จะซื้อ70 71นะคะ <laughs> เพราะอะไรเพราะเป็นบ้านเลขที่นะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของใครคะเลขดับ เริ่มที่แนวทางเลขดับของอาจารย์ธนกร นะคะ ซึ่ง เป็นดับ บนตรงแล้วก็ดับล่างตรง30ชุดนะคะงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าดับ ล่างไม่ผ่านนะ บอกก่อน สำหรับดับบนนั้นผ่าน เราดูงวดนี้นะคะ เราดูงวดนี้ อาจารย์ธนกรบอกว่าให้ดับบน อยู่ที่ 820290 81 70 87 15 95 91 59 98 51 13 94 39 86 85 35 83 92 72 89 07 27 97 91 31 96 80 20 90และ84นะคะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันและฉบับที่2ฝั่งขวามือแอดเป็นแนวทางดับล่าง30ชุดนะคะ ให้มาก็จะมี 01 03 06 35 55 54 90 25 60 38 53 51 15 45 56 04 02 65 50 70 09 40 75 08 83 57 07 20 05 30 80 10 58 85 59 95นะคะ ซึ่งแนวทางเลขดับของท่านนี้ดับตรงๆเท่านั้นนะคะ งวดนี้เราลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านทั้ง2ฉบับหรือเปล่า แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเจาะเลขดับ แอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะซึ่ง ฉบับนี้มีท่านหนึ่งขอมานะคะซึ่งที่นั้นต้องบอกว่า ผ่านนะคะผ่านทั้ง2ฉบับเลยนะโอ้ยไม่ใช่สิผ่านทั้งบนทั้งล่างนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ แอดหนุ่มเชียงใหม่ให้เจาะเลขดับ บนอยู่ที่ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 และ 79 นะคะ ดับตรงๆเท่านั้นนะ แล้วก็เจาะเลขดับล่างนะคะ ก็จะมี 70 71 72 73 74 75 76 77 78 และ 79 ดับตรงๆเท่านั้นเหมือนกัน งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่าสำหรับแนวทางเจาะเลขดับ แอดหนุ่มเชียงใหม่หรืออาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ใครที่ขอมาแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลขดับอยู่ท้ายคลิป ถ้าใครชอบก็สามารถเลื่อนมาที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะเพราะว่าแอดลงที่ท้ายคลิปนะคะ วันนี้เราเจอกันเย็นนิดนึงนะคะ แอดลงทางให้ทั้งหมด 3 คลิปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ซึ่งแต่ละคลิปจะห่างกันเวลาประมาณ บวกลบ 1 ชั่วโมงนะ วันนี้อาการแอดไม่ค่อยดีเนื่องจากว่า ไปตกปลามานะคะ เมื่อวานไปตกปลา นะ ยังไม่ทันได้ตกหรอก เราตกก่อนแล้ว ไม่ได้ตกน้ำนะ เกือบจะตกคลองอ่ะ ของเขิงกระจุยกระจายหมดเลย นะคะ ก็เลยระบมนิดนึงนะคะ ตื่นมานี่ระบม ก็เลยได้ทำคลิปช่วงเย็นๆนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าวันนี้เราเจอกันเย็นเพราะอะไร นะ บอกก่อน นะคะ สำหรับในวันนี้ เจอกันแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปแล้ว เจอกันนะ สวัสดีค่ะ